บริษัทธนาค้าร่มรวยโรงงานผลิตร่มที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ธนาค้าร่มรวยเปิดร้านขายส่งร่มทุกวัน เรามีทั้งร่มพับร่มยาวที่พร้อมจะบริการให้กับคุณลูกค้า รุ่นนี้เป็นร่มไม้เท้า8ก้านขนาด 24 นิ้วราคาขายส่งคันละ 70 บาท ด้านในมี UV กันแดดกันฝนสินค้าของเราเป็นสินค้าคุณภาพดี เราเติบโตได้ด้วยการที่คุณลูกค้าบอกต่อไม่ว่าจะ 30,000 คัน 50,000 คันเราก็มีสินค้า พร้อมส่งให้คุณลูกค้าทันที และที่สำคัญเรามีหน้าร้านที่ชัดเจน หน้าร้านเราตั้งอยู่ที่ลาดปลาเค้าระหว่างซอย 46 ถึงซอย 48 นะคะ ติดถนนใหญ่หาง่ายหน้าร้านเราก็มีที่จอดรถสะดวกสบายแถมยังเปิดให้บริการคุณลูกค้าทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงไปจนถึง 2 ทุ่ม คุณลูกค้าสามารถเข้ามาสั่งซื้อสินค้าหน้าร้าน และรอรับกลับได้ทันที ที่สำคัญมีโปรโมชั่นและบริการนะคะ ต่างๆ ที่จะอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้า ได้แก่บริการพิมพ์สติกเกอร์ให้คุณลูกค้าฟรี พร้อมติดให้เลย บริการส่งงานด่วนงานไวไม่ว่าจะเป็นงานสกรีนโลโก้ ธนาค้าร่มรวยเราก็สามารถจัดงานด่วนให้คุณลูกค้าได้ทันทีนะคะ ไม่ว่าจะ 3,000 คัน 5,000 คัน เราสามารถสกรีนโลโก้ได้ภายใน 1 วันก็เสร็จเลยนะคะ เรามีทั้งร่มพับและร่มยาวนะคะ มีมากมายหลากหลายรุ่นให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อ เพื่อไปแจกนะคะ ในงานมงคลต่างๆ ของแจกของแถมของขวัญของพรีเมียม เรามีสต็อกสินค้าที่พร้อมจะยกที่พร้อมจะบริการให้คุณลูกค้าทันที หรือท่านใดที่จะต้องการสั่งทำสีสลับตามใจคุณลูกค้า ธนาคารร่มรวยเราก็สามารถจัดทำให้คุณลูกค้าได้ทันที เรามีร่มพับ 3 ตอนนะคะ รุ่นนี้ราคา 50 บาท เป็นโครงการตัวใหม่ที่สามารถยืดหยุ่นได้ คุณสมบัติพิเศษของร่มเรานะคะ ไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครแน่นอน คุณภาพดี แข็งแรงทนทานนะคะ เห็นโลโก้ธนาคารร่มรวยที่ไหนหมายถึงร่มที่ดี มีคุณภาพ สติกเกอร์เราบริการพิมพ์ให้คุณลูกค้าฟรีทุกงานไม่เฉพาะงานศพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานบวช งานแต่ง งานเกษียณอายุราชการนะคะ เราก็บริการคุณลูกค้าทุกๆงานนะคะ สามารถสกรีนโลโก้ เพื่อทำเป็นของแจกของแถมของขวัญของพรีเมียม หรือว่าเป็นงานที่ระลึกได้เลย ร่มถือว่าเป็นการโปรโมทที่ดีที่สุดนะคะ เราสกรีนโลโก้ของเราลงไปบนร่มนะคะนำไปกางตามสถานที่ต่างๆนะคะ ก็จะเห็นโลโก้ก็จะมีการจดจำนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นการโปรโมทที่ดีที่สุดนะคะ เลือกร่มแจกให้ 1 งานนะคะ แนะนำให้แจกของดีมีคุณภาพและได้มาตรฐาน ธนาคารร่มรวย เราเปิดขายร่มส่งทุกวัน ลาดปลาเค้ามาง่ายมากๆ ไม่ว่าจะมาทางเกษตรนวมินทร์หรือว่าจะมาทางรามอินทรานะคะ หรือว่าสั่งซื้อทางออนไลน์นะคะ ให้เราจัดส่งต่างจังหวัดงานด่วนงานไว เราสามารถจัดส่งได้ภายใน 1 วัน โดยบริการรถทัวร์รถตู้รถไฟ อย่าลืมนะคะ รีบๆสั่งซื้อร่มกันได้เลย ร่มมีความหมายที่ดี ร่มหมายถึงร่มเย็นเป็นสุข สามารถใช้งานได้จริงนะคะ จะสังเกตเห็นว่าแดดประเทศไทยของเรานั้นร้อนมากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ธนาคารร่มรวยเราเป็นผู้ผลิตและออกแบบร่มนะคะ ที่เหมาะสมกับประเทศไทยและเหมาะสมกับคุณลูกค้าเป็นมากที่สุดนะคะ สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ Line แอดของเรานะคะ ตลอด 24 ชั่วโมง @t0824477555 24477555 นะคะ เราเปิดขายร่มส่งทุกวันตั้งแต่ 9 โมงไปจนถึง 2 ทุ่ม รีบๆเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ร่มดีมีคุณภาพ นึกถึงร่ม นึกถึงธนาค้าร่มรวย